น้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ในสากลจักรวาล ในทุกๆพุทธเกษตร ในทุกๆดินแดนบริสุทธิ์ ในทุกๆดินแดน ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ถึงองค์ปัจจุบัน องค์พระศากยมุนีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ กราบ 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 บทที่ 20 บทพระสทาปริภูตโพธิสัตว์ ในเวลานั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระมหาสถามปราบโพธิสัตว์มหาสัตว์ว่า เธอควรจะเข้าใจดังนี้ เมื่อเหล่าภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ยึดถือธรรมปุณฑริกสูตร ถ้ามีผู้ใดกล่าวร้าย แช่งด่า หรือหมิ่นประมาทพวกเขา ผู้นั้นจะได้รับโทษอันแสนสาหัส สำหรับความผิดของเขา ดังเราได้อธิบายให้ทราบไว้ก่อนแล้ว และเรายังได้อธิบายไว้แล้ว ถึงบุญกุศลที่ผู้ยึดถือพระสูตรนี้ได้รับ นั่นคือการทำให้ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจของพวกเขาบริสุทธิ์ มหาสถามปราบ ในอดีตกาลนานมาแล้ว เวลาจำนวนอสงไขยกัปมากมาย ไม่มีขอบเขตจำกัด ที่สุดจะนึกได้ มีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนามว่า ภีสมคัญชิตสวรราชตถาคต ผู้ควรแก่การบูชา ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ผู้สมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤติ ผู้เสด็จไปดีแล้ว ผู้รู้แจ้งโลก ผู้ยอดเยี่ยมอันหาผู้เสมอเหมือนมิได้ ผู้ฝึกบุคคลที่ควรฝึก ผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ พระพุทธ พระผู้มีพระภาคเจ้า กัปของพระองค์มีชื่อว่า วินิลโภคะ และพุทธเกษตรของพระองค์มีชื่อว่า มหาสัมภาวะ พระพุทธเจ้าภีษมคัญชิตสวรราชนี้ ในสมัยที่พระองค์ ดำรงพระชนชีพอยู่ พระองค์ได้แสดงพระธรรมเทศนาโปรดเทวดา มนุษย์ และอสูร แก่พวกที่แสวงหาความเป็นพระสาวก พระองค์ทรงสอนด้วยพระธรรมแห่งอริยสัจสี่ เพื่อให้พวกเขา ได้อยู่เหนือความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย และได้บรรลุนิพพาน ในที่สุด แก่พวกที่แสวงหาความเป็นพระปัจเจกพุทธะ พระองค์ทรงสอนด้วยพระธรรม แห่งปฏิจจสมุปบาท 12 แก่พระโพธิสัตว์ เพื่อเป็นทางนำพวกเขา ไปสู่อนุตตรสัมมาสัมโพธิ พระองค์ทรงสอนด้วยพระธรรมแห่งบารมี6เพื่อพวกเขาจะได้รับพุทธปัญญาในที่สุด มหาสถามปราบ พระภีษมคัญชิตสวรราชนี้ จำนวนกัปแห่งพระชนมายุของพระองค์ มากมายเท่าเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา 400 พันล้านอยุตสาย สมัยสุทธิธรรมของพระองค์ ดำรงอยู่ในโลกเป็นจำนวนกัปมากมาย เท่าเม็ดธุลีในหนึ่งชมพูทวีป สมัยรูปธรรม ดำรงอยู่ในโลก นานหลายกัปเท่าเม็ดธุลีของสี่ทวีป หลังจากพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ ได้สำเร็จภารกิจ ในการนำคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่มาสู่สรรพสัตว์แล้ว พระองค์ ได้เสด็จเข้าสู่ความดับ หลังจากสมัยสุทธิธรรม และสมัยรูปธรรมหมดไปแล้ว พระพุทธะอีกพระองค์หนึ่ง ได้อุบัติขึ้นมาในพุทธเกษตรเดียวกันนั้น พระองค์ทรงมีพระนามเหมือนกันคือ ภีสมคัญชิตสวรราชตถาคต ผู้ควรแก่การบูชา ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ผู้สมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤติ ผู้เสด็จไปดีแล้ว ผู้รู้แจ้งโลก ผู้ยอดเยี่ยมหาผู้เสมอเหมือนมิได้ ผู้ฝึกบุคคลที่ควรฝึก ผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ พระพุทธ พระผู้มีพระภาคเจ้า กระบวนการนี้ได้ดำเนินต่อกันมา โดยมีพระพุทธองค์แล้วองค์เล่า ได้อุบัติขึ้นมาจำนวน 20,000 ล้านพระองค์ ทั้งหมดล้วนมีพระนามเดียวกัน หลังจากการเสด็จเข้าสู่ความดับ ของพระภีษมคัญชิตสวรราชตถาคตองค์แรก หลังจากสมัยสุทธิธรรมของพระองค์ได้ผ่านไปแล้ว กำลังอยู่ในสมัยรูปธรรม พวกภิกษุที่มีความหยิ่งยโสมีอำนาจมาก ในยุคสมัยนี้ มีพระโพธิสัตว์ ภิกษุองค์หนึ่งนามว่า สทาปริภูตะ ดูก่อนมหาสถามปาป เพราะเหตุใดเขาจึงได้ชื่อว่าสทาปริภูตะ เพราะว่า ภิกษุรูปนี้เมื่อเขาได้พบบุคคลใด ไม่ว่าจะเป็นภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก หรืออุบาสิกา เขาจะโค้งคำนับ ด้วยความเคารพแก่พวกเขาทุกคน แล้วกล่าวถ้อยคำยกย่องว่า ข้าพเจ้ามีความเคารพพวกท่านอย่างลึกซึ้ง ข้าพเจ้าไม่กล้าที่จะปฏิบัติต่อพวกท่าน ด้วยการดูถูกเหยียดหยาม หรือความจองหอง ทำไมหรือ เพราะว่าพวกท่านทุกคน กำลังปฏิบัติโพธิสัตว์มรรค และจะได้บรรลุพุทธภาวะแน่นอน ภิกษุรูปนี้ มิได้อุทิศเวลาของตน ให้กับการอ่านหรือการสวดคัมภีร์เลย เขาเพียงแต่เข้าไปโค้งคำนับแก่ประชาชน และถ้าเขาบังเอิญได้เห็นบริษัทสี่เหล่าใดๆแต่ไกล เขาจะเข้าไปหาพวกนั้นอย่างตั้งใจ โค้งคำนับ แล้วพูดด้วยถ้อยคำยกย่องว่า ข้าพเจ้าไม่กล้าที่จะดูถูกเหยียดหยามพวกท่าน เพราะพวกท่านทุกคน จะได้บรรลุพุทธภาวะแน่นอน ในบริษัทสี่นั้น มีพวกที่มักโกรธ จิตไม่บริสุทธิ์ ได้กล่าวร้ายและด่าเขาว่า ภิกษุจองหองรูปนี้เขามาจากไหน จึงบังอาจประกาศว่า เขาไม่กล้าดูถูกเหยียดหยามพวกเรา และยังทำนายว่า พวกเราจะได้บรรลุพุทธภาวะ พวกเราไม่ต้องการคำทำนายอันไร้สาระและขาดสติเช่นนั้น เวลาผ่านไปหลายปีในลักษณะนี้ ซึ่งเป็นเวลาที่ภิกษุรูปนี้ ต้องถูกแช่งด่าว่าร้ายตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม เขาไม่ยอมปล่อยให้เกิดความโกรธ ทุกครั้ง เขาจะพูดถ้อยคำเดียวกันว่า ท่านจะได้บรรลุพุทธภาวะแน่นอน เมื่อเขาได้พูดในลักษณะนี้ มีบางคนในกลุ่มนั้นตีเขาด้วยกระบอง หรือขว้างปาด้วยกระเบื้องและก้อนหิน แต่เขาวิ่งหนีไปยืนอยู่ในที่ไกล เขายังตะโกนบอกด้วยเสียงดังว่า ข้าพเจ้าไม่กล้าที่จะดูถูกเหยียดหยามพวกท่านหรอก เพราะพวกท่านทุกคนจะได้บรรลุพุทธภาวะแน่นอน และเพราะว่าเขาได้พูดแต่คำนี้อยู่เสมอ พวกภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา ผู้หยิ่งยโสทั้งหลาย จึงได้ขนานนามให้เขาว่าสทาปริภูตะ เมื่อภิกษุรูปนี้ใกล้จะถึงความตาย จากท้องฟ้า เขาได้ยินธรรมปุณฑริกสูตรทั้ง 20 พันหมื่นล้านคาถา ที่พระพุทธเจ้าภีษมครรชิตสวรราชได้เทศนาไว้ และเขาสามารถน้อมรับ และยึดถือคาถาเหล่านี้ไว้ทั้งหมด ในทันใดนั้น เขาได้รับชนิดของความบริสุทธิ์แห่งการเห็น และความบริสุทธิ์แห่งความสามารถของหู ของจมูก ของลิ้น ของกาย และของใจ ดังได้บรรยายมาแล้วข้างต้น ด้วยการได้รับความบริสุทธิ์แห่งความสามารถทั้งหกนี้ อายุการของเขาได้เพิ่มขึ้นอีก 200 หมื่นล้านนยุตปี และเขาได้ใช้เวลานั้น สอนธรรมปุณฑริกสูตรแก่ประชาชนอย่างกว้างขวาง ครั้งนั้น พวกบริษัทสี่ผู้มีความหยิ่งยโส ทั้งภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา ผู้ซึ่งเคยมองภิกษุรูปนี้ ด้วยการดูถูกเหยียดหยาม และขนานนามเขาว่า สทาปริภูตะนั้น เมื่อพวกเขา ได้เห็นว่าเขาได้รับอภิญญา อำนาจในการสอนอย่างน่าฟังและคล่องแคล่ว อำนาจแห่งความดีอันยิ่งใหญ่และความสงบเงียบ และเมื่อพวกเขา ได้สดับการสอนธรรมของเขา พวกเขาทั้งหมด ได้มีความศรัทธาในตัวเขา และได้เป็นลูกศิษย์ของเขาด้วยความเต็มใจ พระโพธิสัตว์องค์นี้ ได้เปลี่ยนแปลงหมู่ชนจำนวน 1,000 หมื่นล้าน ทำให้พวกเขาได้อาศัยอยู่ในสภาวะ แห่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิ หลังจากชีวิตของเขาสิ้นสุดลง พวกเขาสามารถได้พบพระพุทธ 2,000 ล้านพระองค์ ทั้งหมดล้วนทรงพระนามว่าพระสุริยะจันทรประทีป และในพระธรรมของพระพุทธเหล่านั้น เขาได้สอนสัทธรรมปุณฑริกสูตรนี้ ด้วยเหตุและปัจจัยที่เขาได้สร้างมาแล้วนั้น เขายังได้พบพระพุทธอีก 2,000 ล้านพระองค์ ทั้งหมดทรงพระนามเดียวกันคือ เมคัส สวรราช ในพระธรรมของพระพุทธเหล่านี้ เขาได้น้อมรับ ได้ยึดถือ ได้อ่าน ได้สวด และได้สอนพระสูตรนี้แก่บริษัทสี่ เพราะเหตุนั้น เขาจึงสามารถได้รับ การทำให้ตาธรรมดาของเขาบริสุทธิ์ และทำความบริสุทธิ์ให้แก่ความสามารถแห่งหู จมูก ลิ้น กาย และใจของเขาด้วย ในหมู่บริษัทสี่ เขาได้สอนพระธรรมโดยไม่มีความกลัวในใจเลย มหาสถามปราบ พระสทาปริภูตโพธิสัตว์มหาสัตว์ผู้นี้ ได้ถวายเครื่องสักการะ ในลักษณะนี้ แด่พระพุทธ จำนวนมหาศาล ปฏิบัติพระพุทธองค์ ด้วยความเคารพ ถวายพระเกียรติ และถวายการสรรเสริญแด่พระองค์ ด้วยการได้ปลูกรากเหง้าที่ดีเหล่านี้ไว้ ต่อมาเขาได้พบพระพุทธอีก 1,000 หมื่นล้านพระองค์ และในพระธรรมของพระพุทธเหล่านี้ เขาได้สอนพระสูตรนี้ จนได้รับบุญกุศล อันทำให้เขาได้บรรลุพุทธภาวะ มหาสถามปราบ เธอคิดอย่างไร พระสทาปริภูตโพธิสัตว์ในครั้งนั้น เธอรู้จักเขาหรือไม่ อันที่จริงเขาหาใช่ใครอื่นไม่ เขาคือตัวเราเอง ถ้าในชาติก่อน เราไม่ได้น้อมรับ ไม่ได้ยึดถือ ไม่ได้อ่าน ไม่ได้สวดพระสูตรนี้ และไม่ได้สอนแก่ผู้อื่นแล้ว เราคงไม่สามารถบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิได้โดยเร็วอย่างนี้ เพราะว่าภายใต้พระพุทธะเหล่านั้น แต่ปางก่อน เราได้น้อมรับ ได้ยึดถือ ได้อ่าน ได้สวด และได้สอนพระสูตรนี้แก่ผู้อื่น เราจึงสามารถบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิได้โดยเร็ว มหาสถามปาป ในครั้งนั้น บริษัทสี่อันมีภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา เพราะความโกรธได้เกิดขึ้นในใจ พวกเขาจึงได้กระทำต่อเรา ด้วยการดูถูกเหยียดหยาม ทำให้ตลอดเวลา 200 ล้านกัปของพวกเขา ไม่มีโอกาสได้พบพระพุทธะ ไม่ได้สดับพระธรรม หรือไม่ได้พบพระสงฆ์เลย พวกเขาได้รับทุกข์หนักอยู่ในนรกอเวจี เป็นเวลา 1,000 กัป หลังจากพวกเขาได้ชดใช้บาปหมดสิ้นแล้ว พวกเขาจึงได้มาพบกับพระสทาปริภูตโพธิสัตว์อีกครั้ง ซึ่งเขาได้สอนอนุตตรสัมมาสัมโพธิให้แก่พวกเขา มหาสถามปาป เธอคิดอย่างไร บริษัทสี่ผู้ซึ่งในครั้งนั้น ได้ดูถูกเหยียดหยามพระโพธิสัตว์นี้เป็นประจำ เธอรู้จักพวกเขาหรือไม่ ในเวลานี้ พวกเขาอยู่ในที่ประชุมนี้ คือพระภัทรปาละโพธิสัตว์ กับพวกโพธิสัตว์500ของเขา นางภิกษุณีสีหจันทา กับพวกภิกษุณี500ของเธอ และอุบาสกสุขตเจตนา กับพวกอุบาสก500ของเขา พวกเขาทั้งหมด ได้เข้าถึงสภาวะแห่งการไม่ถอยกลับ จากการแสวงหาอนุตตรสัมมาสัมโพธิแล้ว มหาสถามปราบ เธอควรจะเข้าใจว่า ธรรมปุณฑริกสูตรนี้ ให้ผลบุญกุศลอย่างมากมาย แก่พระโพธิสัตว์มหาสัตว์ อันทำให้พวกเขา ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิ เพราะเหตุนี้ หลังจากพระตถาคตเจ้า เสด็จเข้าสู่ความดับแล้ว พระโพธิสัตว์มหาสัตว์ทั้งหลาย ควรจะน้อมรับ ยึดถือ อ่าน สวด อธิบาย สอน และคัดลอกพระสูตรนี้ไว้เสมอ ในเวลานั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงปรารถนาที่จะกล่าวความหมายของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง จึงได้ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ดังนี้ ในอดีตมีพระพุทธพระองค์หนึ่ง พระนามว่า ภีสมคัญชิตสวรราช ทรงมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์และปัญญาอันไม่อาจวัดได้ ทรงบอกทางและชี้แนะสรรพสัตว์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ นาค ภูตผี ร่วมกันถวายเครื่องสักการะแด่พระองค์ หลังจากพระพุทธพระองค์นี้ เสด็จเข้าสู่ความดับแล้ว เมื่อพระธรรมของพระองค์กำลังจะสิ้นสูญ ได้มีพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง มีนามว่าสทาปริภูตะ บริษัทสี่ในครั้งนั้น ได้พินิจพิเคราะห์ และยึดมั่นอยู่กับพระธรรม พระสทาปริภูตโพธิสัตว์ จะไปยังที่พวกเขาอยู่ และพูดกับพวกเขาว่า ข้าพเจ้าไม่เคยคิดที่จะดูถูกพวกท่าน เพราะพวกท่านกำลังปฏิบัติมรรค และพวกท่านจะได้เป็นพระพุทธะกันทุกคน เมื่อคนเหล่านั้นได้ฟังดังนี้ พวกเขาได้เยาะเย้ย สาปแช่ง และด่าทอเขา แต่พระสทาปริภูตโพธิสัตว์ รับสิ่งทั้งหมดนี้ไว้ด้วยความอดกลั้น เมื่อบาปของเขาถูกชำระไปหมดแล้ว และชีวิตของเขากำลังจะสิ้นสุดลง เขาสามารถได้สดับพระสูตรนี้ และอินทรีย์ทั้งหกของเขา ถูกทำให้บริสุทธิ์ เพราะเหตุแห่งอภิญญาของเขา อายุกาลของเขาถูกยืดให้ยาวออกไป และเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น เขาได้สอนพระสูตรนี้อย่างกว้างขวาง คนจำนวนมาก ผู้ที่ยึดมั่นอยู่กับพระธรรม ทั้งหมดได้รับการสอนและการเปลี่ยนแปลง จากพระโพธิสัตว์องค์นี้ ทำให้คนเหล่านี้ ได้หันเข้าไปอยู่ในพุทธมรรค เมื่อชีวิตของสทาปริภูตะสิ้นสุดลง เขาได้พบพระพุทธจำนวนนับไม่ถ้วน และเพราะว่าเขาได้สอนพระสูตรนี้ เขาได้รับบุญกุศลมากมาย อันไม่อาจวัดได้ เขาได้รับบุญกุศลมาทีละน้อยทีละน้อย และทำพุทธมรรคให้สำเร็จได้โดยเร็ว สทาปริภูตะผู้มีชีวิตอยู่ในครั้งนั้น หาใช่ใครอื่นไม่ เขาคือตัวเราเอง และบริษัทสี่ ผู้ซึ่งได้ยึดมั่นอยู่กับพระธรรมในครั้งนั้น อันเป็นผู้ที่ได้ยินสทาปริภูตะกล่าวว่า ท่านจะได้เป็นพระพุทธะ และโดยเหตุที่พวกเขาได้สร้างเอาไว้เช่นนั้น พวกเขาจึงได้พบพระพุทธะจำนวนนับไม่ถ้วน พวกเขาอยู่ในที่ประชุมนี้ กลุ่มพระโพธิสัตว์500และบริษัทสี่ บุรุษและสตรี ผู้มีความศรัทธาบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งเวลานี้อยู่ต่อหน้าเรา กำลังฟังพระธรรม ในชาติก่อนๆเราได้ให้กำลังใจแก่คนเหล่านี้ ให้ได้รับและฟัง และยอมรับพระสูตรนี้ อันยอดเยี่ยมที่สุดในพระธรรม ทำการเปิดเผย ทำการสอนแก่ประชาชน และทำให้พวกเขาอาศัยอยู่ในนิพพาน ดังนั้น ในยุคแล้วยุคเล่าพวกเขา จึงได้น้อมรับ และยึดถือ คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ชนิดนี้ เวลา1,000,000,000 หมื่นกัป อันสุดคาดคิดได้ผ่านไป ก่อนที่ในที่สุดเขาสามารถได้ฟัง ธรรมปุณฑริกสูตรนี้ เวลา1,000,000,000 หมื่นกัป อันสุดคาดคิดได้ผ่านไป ก่อนที่พระพุทธะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย จะได้สอนพระสูตรนี้ เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย หลังจากพระพุทธเจ้า เข้าสู่ความดับแล้ว เมื่อพวกเขาได้สดับพระสูตรเช่นนี้ ไม่ควรมีความสงสัยหรือมีความงุนงง แต่ควรจะด้วยใจเป็นหนึ่งเดียว ทำการสอนพระสูตรนี้ ให้กว้างไกลไปทั่ว ยุคแล้วยุคเล่า จะได้พบพระพุทธมากมาย และจะทำพุทธมรรคให้สำเร็จได้โดยเร็ว จบ บทที่ 20 บทพระสทาปริภูตโพธิสัตว์ สัทธรรมปุณฑริกสูตร